ดิฉันมีความห่วงใยในประเด็นของหนี้ศูนย์ที่เกิดขึ้นนะคะหากเป็นบริษัทเอกชนนะคะบริษัทเอกชนที่มีหนี้ขนาดนี้และมีต่อเนื่องมาทุกปีอยู่ในอาการน่าเป็นห่วงนะคะจากตัวอย่างที่เห็นนะคะจะเห็นว่า ในปีหกสามนะคะจะมีหนี้ศูนย์สามสิบเจ็ดล้านบาทและหนี้สงสัยว่าจะศูนย์นี่คือศัพท์ทางบัญชีนะคะสี่ร้อยห้าสิบล้านบาทและในปีหกสี่หนี้ศูนย์แปดสิบล้านบาทและสงสัยจะศูนย์สองร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาทและดิฉันได้สืบค้นข้อมูลลึกลงไปมากกว่านั้นอีกในปีก่อนหน้านั้น ยังมีแบบนี้อยู่เรื่อยๆนั่นแปลว่าหนี้ศูนย์ไม่ได้เพิ่งเกิดแต่เกิดมาตลอดค่ะ
ครับที่รอระเบิดอยู่นะครับก็คือประกันสังคมเนี่ยจะถังแตกในอีกสามสิบปีนี้นะครับก็คือล้มละลายในสามสิบปีข้างหน้าผมคิดว่ามันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าคนที่อายุยี่สิบสี่ปีนี้ ทำงานส่งเงินเข้าประกันสังคมตลอดชีวิตแต่เมื่อเกษียณแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เงินเลยสักบาท ผมคิดว่านี่คือใจความสำคัญที่ประกันสังคมเนี่ยต้องอธิบายกับพี่น้องประชาชน คนที่อายุมากกว่านี้ก็สะสมไปแต่เงินเกษียณที่ได้มาก็ได้ไม่ครบดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนอายุยี่สิบสี่ลงไปนะครับนี่คือระเบิดลูกใหญ่
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันชุติมาคชพันธ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ภูมิลำเนาพัทลุงค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะดิฉันได้อ่านแล้วจากสี่สิบเจ็ดหน้านะคะที่อ่านไปทั้งหมดนะคะดิฉันมีความห่วงใยอยู่บางประเด็นนะคะ ประเด็นแรกค่ะ ดิฉันมีความห่วงใยในประเด็นของหนี้ศูนย์ที่เกิดขึ้นนะคะหากเป็นบริษัทเอกชนนะคะบริษัทเอกชนที่มีหนี้ขนาดนี้และมีต่อเนื่องมาทุกปีอยู่ในอาการน่าเป็นห่วงนะคะจากตัวอย่างที่เห็นนะคะจะเห็นว่า ในปีหกสามนะคะจะมีหนี้ศูนย์สามสิบเจ็ดล้านบาทและหนี้สงสัยว่าจะศูนย์นี่คือศัพท์ทางบัญชีนะคะสี่ร้อยห้าสิบล้านบาทและในปีหกสี่หนี้ศูนย์แปดสิบล้านบาทและสงสัยจะศูนย์สองร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาทและดิฉันได้สืบค้นข้อมูลลึกลงไปมากกว่านั้นอีกในปีก่อนหน้านั้นยังมีแบบนี้อยู่เรื่อยๆนั่นแปลว่าหนี้ศูนย์ไม่ได้เพิ่งเกิดแต่เกิดมาตลอดค่ะ แปลว่าอะไรคะดิฉันก็เกิดคำถามก็เลยไปหาข้อมูลต่ออีกพบว่าหนี้ศูนย์คือหนี้ที่ไม่สามารถเรียกเก็บเรียกเก็บจากนายจ้างได้ คำถามคือในเมื่อรู้ว่าเรียกเก็บไม่ได้แล้วทำไมถึงปล่อยเป็นแบบนี้ตลอดมาหลายปีนะคะอย่างที่ดิฉันกล่าวไปข้างต้นว่าถ้าเป็นบริษัทเอกชนเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะแล้วมีหนี้ศูนย์แบบนี้เนี่ยฝ่ายบัญชีคงไม่ยอมเป็นแน่นะคะ ทีนี้ คำว่าหนี้ศูนย์ในที่นี้เนี่ยส่วนหนึ่งมาจากเก็บเช็คไม่ได้ใช่ไหมคะมีเช็คแล้วเก็บเงินไม่ได้เช็คเด้งนั่นเองนะคะซึ่งถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยจะทำให้มีปัญหาตามมานะคะหรือว่าแม้กระทั่งนายจ้างจ่ายเงินช้าเนี่ยผู้ประกันตนนะคะก็จะมีปัญหาก็คือไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้หรือเกิดความล่าช้าตามมานะคะซึ่งผู้ประกันตนก็คือประชาชนทั่วไปเนี่ยแหละค่ะก็จะเสียประโยชน์ในจุดนี้นะคะดิฉันเลยเสนอทางแก้ปัญหานะคะแต่ก็อยากจะทราบเช่นเดียวกันว่าทางประกันสังคมมีแนวทางแก้ปัญหาไว้อย่างไรบ้าง ในส่วนนี้นะคะดิฉันอยากจะเรียกร้องให้ทางประกันสังคมทำงานในเชิงรุกมากขึ้นค่ะอยากให้มีการหารือร่วมกันกับกระทรวงอื่นๆหน่วยงานอื่นๆนะคะแล้วก็ไปตรวจสอบคำว่าตรวจสอบในที่นี้ไม่ได้บอกว่าไป เอ่อไปจับผิดหรืออะไรนะคะแต่หมายถึงว่าให้ไปตรวจสอบว่า ในองค์กรต่างๆที่เป็นนายจ้างที่เขาจ่ายเราไม่ได้เนี่ยเขาประสบปัญหาอะไรหรือไม่เขามีปัญหาเรื่องการตลาดเรื่องการขายหรืออะไรอย่างเช่นที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องโควิดหรือเรื่องอะไรทำให้เขาจ่ายไม่ได้แล้วไปช่วยเหลือเขานะคะให้นึกถึงตอนที่เวลาเขาขึ้นทะเบียนนายจ้างแล้วท่านต้องให้เขายืนยันตัวตนต้องไปตรวจสอบถึงที่ต้องให้เขาเขียนแผนที่ต้องให้ยืนยันเพราะฉะนั้นเวลาเขามีปัญหานะคะดิฉันอยากเรียกร้องให้ไปช่วยเหลือแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยดูแลด้วยเขาจะได้มีเงินกลับมาจ่ายให้กับท่านได้ในส่วนของนายจ้างนะคะ
ผมคิดว่ามันถึงเวลาสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเข้าใจถึงระเบิดเวลาลูกใหญ่นะครับที่รอระเบิดอยู่นะครับก็คือประกันสังคมเนี่ยจะถังแตกในอีกสามสิบปีนี้นะครับก็คือล้มละลายในสามสิบปีข้างหน้าผมคิดว่ามันหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าคนที่อายุยี่สิบสี่ปีนี้ ทำงานส่งเงินเข้าประกันสังคมตลอดชีวิตแต่เมื่อเกษียณแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เงินเลยสักบาท ผมคิดว่านี่คือใจความสำคัญที่ประกันสังคมเนี่ยต้องอธิบายกับพี่น้องประชาชน คนที่อายุมากกว่านี้ก็สะสมไปแต่เงินเกษียณที่ได้มาก็ได้ไม่ครบแต่นั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนอายุยี่สิบสี่ลงไปนะครับนี่คือระเบิดลูกใหญ่ที่รอเวลา ให้รัฐบาลใหม่เข้าไปแก้ปัญหา
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมสุพนัสมีนชัยนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตเก้าจากพรรคก้าวไกล ผมอยากจะฝาก คำถามผ่านยังท่านประธานสภาไปยังตัวแทนจากสำนักงานประกันสังคมทั้งหมดห้าข้อนะครับ ข้อแรกคือในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาทางประกันสังคมได้มีการลงทุนในหุ้นหลายตัวแต่มีหุ้นตัวหนึ่งที่พวกท่านได้เลือกลงทุนอย่างจำเพาะเจาะจงและลงทุนด้วยเงินจำนวนมากอย่างมีนัยสำคัญซึ่งก็คือหุ้น บี ซี พี หรือหุ้นบางจากคอร์ปอเรชั่นขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ปัจจุบันประกันสังคมถือหุ้น บี ซี พี กว่า สองร้อยหก ล้านหุ้น มูลค่าณวันนี้ราวๆ เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท เมื่อเทียบกับหุ้นบางตัวที่พวกท่านได้ลงทุนก่อนหน้านี้หุ้นเหล่านั้นมี Market Cap ที่ใหญ่กว่ามี Growth ที่มากกว่างบการเงินก็แข็งแกร่งกว่าและมีศักยภาพในการทำกำไรอย่างต่อเนื่องทุกปีได้อย่างชัดเจน จากข้อมูลล่าสุด บี ซี พี ไม่ได้อยู่ในเซ็ตห้าสิบและย้อนไปเมื่อสิบปีตลอดสิบปีที่ผ่านมาราคาของ บี ซี พี อยู่ในช่วง ยี่สิบแปด บาทถึง สามสิบแปด บาทมาโดยตลอด ไม่ได้โดดเด่นกว่าหุ้นตัวอื่นอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับหุ้นตัวอื่นแล้วผมเลยถามว่าท่านใช้หลักเกณฑ์อะไรในการลงทุนในหุ้นตัวนี้รวมถึงที่ผ่านมาในหุ้นตัวอื่นท่านมีหลักเกณฑ์อะไรในการลงทุนในหุ้นตัวอื่น ข้อที่สองนะครับ จากรายงานเรามีการใช้เงินกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทในการจ้างบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเพื่อบริหารเงินเพื่อบริหารเงินกองทุนจำนวนเจ็ดรายเป็นเงินกองทุนประเภทตราสารหนี้ห้ากองแล้วก็กองทุนประเภทตราสารทุนอีกห้ากองทุนรวมสิบกองทุนกองละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่าๆกันทุกกอง คำถามคือบริษัทหลักทรัพย์จากการกองทุนเหล่านี้มีผลงานในการสร้างการตอบแทนได้เท่ากันหรืออย่างไรหรือมีความเสี่ยงเท่ากันหรือท่านถึงตัดสินใจลงทุนผ่านบริษัทหลักทรัพย์เหล่านี้ทั้งเจ็ดรายสิบกองเท่าเท่ากันกองละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ทำไมท่านต้องเกลี่ยให้มันเท่าเท่ากัน ข้อที่สามนะครับ กองทุนมูลค่าหลักล้านล้านบาทก็คือกองทุนประกันสังคมของเราเนี่ยเป็นเงินที่มาจากผู้ประกันตนทั้งมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบ การที่ท่านจะมาเป็นผู้บริหารเงินกองทุนได้นั้นท่านต้องมีเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ผมจึงขอถามไปถึงผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการลงทุนในนามกองทุนประกันสังคมว่าแต่ละท่านมีที่มาอย่างไรมีความเชี่ยวชาญชำนาญด้านการเงินการคลังการลงทุนขนาดไหนถึงจะมาบริหารเงินกองทุนที่มีมูลค่าและมีขนาดใหญ่ขนาดนี้ ข้อที่สี่นะครับ ผลตอบแทนจากการบริหารเงินกองทุนของพวกท่านถ้าเกิดเทียบกันอาจจะเรียกได้ว่าต่ำกว่าการบริหารเงินกองทุนทั่วๆไปที่มีอยู่ในตลาดเสียด้วยซ้ำ ทุกการทำงานเราต้องมีการวัดผลงานวัดคุณภาพ วัดประสิทธิภาพของผู้บริหารได้ถามว่าที่ผ่านมามีการวัดหรือไม่ใช้เกณฑ์อะไรในการวัดผลงานมีเป้าหมายอย่างไรได้เมื่อเทียบกับกองอื่นๆ ท่านมีเป้าหมายถ้ามีการเทียบกับกองอื่นๆหรือไม่อย่างไรและถ้าเกิดว่าผลงานของท่านต่ำกว่าเกณฑ์ผู้บริหารจะรับผิดชอบอย่างไร ข้อสุดท้ายนะครับเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุหรือ Aging Society มีผู้เกษียณมากขึ้นและมีผู้ประกันตนเข้ามาสู่ในระบบน้อยลงแปลว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินประกันสังคมมากขึ้นแต่กลับมีรายจ่ายที่จะกลับมีรายได้ที่มาจากการสมทบน้อยลงเราเรียกได้ว่าสถานการณ์นี้คือเตี้ยอุ้มค่อม ผมขอสอบถามไปถึงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารสำนักงานประกันสังคมและกองทุนประกันสังคมว่าทางประกันสังคมและกองทุนประกันสังคมมีวิธีจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรมีแนวทางอย่างไรที่จะทำให้เงินกองทุนประกันสังคมมีรายได้มากขึ้นมีรายจ่ายน้อยลงบริหารจัดการตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้กองทุนอยู่ได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนขอบพระคุณครับ